ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปุยานาอาทั้งหลายกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับช่องเลิฟวันติงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม FreeFire นี่ครับผมจะมา จะมาอะไรวะ เออจะมานี่นะครับไอ้พวกที่สร้างห้องนะครับ ผมจะเข้าไปเล่นกับเขาด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ไปดูกันเลย กดเนี่ยกดเนี่ย มาทุกคน แล้วก็เข้ากันละ เป็นน่าจะไฮไลท์สองสองนะครับ จะเป็นยังไง มาดูกันเลย ใส่เพลงด้วยเท่ๆ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
เฮ้ ยลืม ลืมเปลี่ยน skin มาทุกคน
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
เย้ โอ้โห
What the hell's wrong with me?
วิ่งเร็วด้วย
I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams.
ขึ้นมา
'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go.
เฮ้ย เฮียโดนหัว โดนลอยหลังทุกคน โอเคไม่เป็นไร โอ้ ไม่ต้องชูเพื่อน
I just wanna find a
เขาปรับ วิ่งเร็วว่ะทุกคน
brain. Running from the
ไม่ถนัดเลยอะ
escape my pain. I just wanna be a better person.
โอ้โหเพื่อนก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย
Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once that I sold to get famous. And when I say the truth, most
เฮียใหม่ทุกคน
take it. In spite of everything I've been through, I'ma make
เฮียอาจจะวู่วามไปหน่อย
All is toxic. Day one started to outlaws for profit. Now all I do is write verses.
Is no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted.
เขาน่าจะเล่นไฮไลท์นะครับ
Created a legacy off of me, just being honest.
ดูจากทรง
And the fake ones hate, but it's all to no avail.
แล้ว
They wanna see me lose, but you know I never fail.
เราก็ทิ้งไป เลยอันไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ไหวปะวะ ดูทรงไม่ไหวว่าเขาโหดเกิน ทำไมเขาโอ้โหเกือบโดนได้รับไป เฮ้ย เวอร์ เดี๋ยวมาสู้กันดิ แดงโอ้โห มันเวอร์เกิน โอ้โห เกินไปว่า อันนี้ไฮไลท์มันเป็นกดดำนะครับพวก skill พวกเนี้ยพวก skill ดูดพวก skill อะไรเนี่ยแบบเนี้ย มันเป็นกดดำนะครับเพราะมันโกง จริงๆแล้วมันต้องไม่ใช้ skill อะไรเลยอะ ถ้าจะเล่นไฮไลท์จริงๆอะ โอเค มาดูต่อ ไปไหนกันหมดวะ โอ้ เฮ้ยเวอร์ เฮ้ยเขาเล่นปืนกลโอ้ยเฮีย แดง แดง เฮ้ยเฮียเอ้ยโดนหัว เปิดโล่งเกิน เฮียเอ้ยโทษที เปิดโล่งเกินนะครับขอยืนรอยิงได้ไง เราไปเปิดโล่งเกิน ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ เวอร์จ้า ถ้าวิ่งเร็วนี่ผมสับสองคู่รัวๆเลยนะ แต่เมื่อกี้เขายืนรอไงเขาน่าจะกะไว้อยู่แล้วแหละ โอเคไม่เป็นไร เอาใหม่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  เดินมาว่า เออ ขอเดินมาดีกว่า เขาชอบยืนรออ่ะ ไม่ชอบเลยว่าไอ้น้ำไม่ถูกใจ นะ เอ้ย มึงเดินงั้นก็ตายดิ เหี้ย โดนสองฝั่งเลยว่า เฮ้ยแหลกแหลก แหลกไอ้น้ำไม่ไหว โอ้ ยิ่งแหลกทุกคน ทุกคนก็อาจจะเห็น ไม่มาแหลกวะอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็แหลกอะ แหลกเฉยเลย เออตอนไม่ยิงแม่งไม่แหลกนะ ตอนยิงเสือกแหลกไม่ชอบว่ะ โทรศัพท์ แต่เดียวเลยเพื่อนออกแล้ว โอ้ โดนลุมว่า ไหวปะวะทุกคน ไง โอ้ อุ้ยแหลกอีกแล้ว แหลกนี้กูก็ตายแล้ววะ โอ้โหสองฝั่งเลยกูชอบว่ะ อัดตัวด้วย ตอนแรกมึงเล่นไฮไลท์ทำคุยอะไรวะ โอ้โห โอ้แล้วแม่งแหลกอะโอ้ อัดคลิปอะไรแม่งแหลกตลอดเลยเว้ย โทรศัพท์แม่งไม่ไหวว่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับทุกคน โอ้โห เกินถ้ามาทีเดียวถ้ามาทีละคนนี่ มาเหอะ จริง ถ้าเครื่องผม ถ้าโทรศัพท์ผมไม่แหลกนะไหว ไหวชิวอะ เชื่อปะ ไม่เชื่อต้องเชื่อ เอาอะ เฮ้ยแหลกแย่โอ้ อะไรของมันวะ วิ่งวิ่ง โอ้ยตัวกระจอกเลยว่า ขออันยาก่อนได้ไหมล่ะ
First blood.
โอ้โหโดนหน้าหลัง ใครจะไปไหวกับมึงวะถามจริงมึงอัดตัวกูเนี่ย ใครไหวให้ทีบแม่ง คนเก่งก็อาจจะไหวเลยแต่กูไม่เก่งไง เออ แล้วแม่งแหลกด้วยไม่ใช่อะไรหรอกดูดิ โอ้เน็ตก็ไม่ปิงนะ มันต้องเล่นหนึ่งหนึ่งอะถึงไม่แหลกอะ อันนี้แม่งแหลกจริง อ๋อ ไม่แหลกนะ ไปอยู่ วิ่ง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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่บัตร มึงออกทำไม
First blood.
มันบอททุกคน ปล่อยแม่ง มาวะ เนี่ยมึงเหลือตัวคนเดียวแล้วมาวะ ที่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวละ เฮ้ยแรก โอ้ตัวว่ะโทษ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 เพื่อน
Double kill.
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกคุย ไม่ไหวกับแม่งแล้วเครื่องอ่ะ อาทิตย์ที่ไรเป็นตลอดเลย ไม่ไหวไป ฝั่งนั้นหลุดเหรอฝั่งนั้นหลุดคนหนึ่งเหรอดี ต่อสกิลอะไรมาวะ ช่างมันนะไม่ต้องสนใจ ก็มา มาหนึ่งหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยมา สองหนึ่งไม่ไหวหรอก ลงมามึงลงมา อันนี้ไอ้เหี้ย อันนี้ ไอ้เหี้ย ครับ นี่แหละแหละจริงนะ เล่นปืนกลเลยไง ดูดิมันเล่นปืนกลทุกคน ใครจะไปไหวกับแม่งวะ ดันแม่งเลยแล้วกัน โอ้แหลกว่ะ โอ้โห เสียงลงเสียงรถอะไรต่ออะไรโอ้ เอาอะ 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 เอาอะเฮ้ยโอ้ หัวร้อนว่ะ เอ้ยโอ้โหแล้วแม่งทำศพกูได้ไง โอ้ อ่าแล้วเมียแล้วเมียมาไงประเด็น มาต้องอัดคลิปด้วย มันวิ่งไวเกินถ้าวิ่งธรรมดาไหวอยู่ วิ่งไวมันก็ไม่ แหลกด้วย เมื่อกี้โดนหัวมันไม่ตายว่ะทุกคน เฮีย มามามา มันโอ้ยกูลืมซื้อไอ้บอยอ่ะโอ้ เอามาดิ เอามาดิ แม่กูกดดำเลยทำไมอ่ะ โอ้กูเบื่อว่ะจริง
First blood.
มันเล่นปืนกลมันเล่นแทนอะไรเป็นประวัติกูถามจริง เออดีมึงโดนบอดยิงตายมึงไม่ใช่คนนะ โอ้ เออฝั่งนั้นก็บอดว่ะ หนึ่งหนึ่ง แพ้มันได้ไงวะ มามามา มันเล่นปืนกลใช่ไหม เจอกู ลืมซื้อบอยเฉยเมื่อกี้ มา แล้วเมียมาพูดว่าไงครับ อัดคลิปอยู่ครับคนเมีย มาสักทีดิ มามามา เอาอะ ทำไมมึงต้องยืนรอกูถามจริงเลย เฮ้ย แล้วกูเจ็บ โอ้แล้วกูตายเฮีย จะยืนรอหาคนอืม
First blood.
ไม่อยากด่าว่ะ แต่โดนแดง เฮียโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Double kill.
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวผมจะแกล้งเป็นบอทนะ แล้วก็ลากหัวแม่ม ยังเป็นบอทนะทุกคน ของอยู่นี่อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเดินแบบบอทเดี๋ยว ดูดิมันจะยิงเราไง บอทบอทบอท บอทบอท บอท แกงบอทเอ้ามึงออกไม่ได้เอ้า มา มาว่ะไอ้เหี้ย เจ้า เจ้าเร็ว เจ้าเร็ว <laughs> อย่างจี้อ่ะ ไปไป เฮ้ย กูได้ยินเสียงตีน ปึ๊บ เอ้า เห็นเลยไหม มันเข้าหัวเว้ยแต่แม่งขึ้นสังหารกูชอบป่ะ เหี้ย ให้กำลังใจด้วยนะครับ หรือว่ามันออกไหนผมเอาเมื่อกี้ มามาแก้ตัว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 เว้ย นอนให้ผมแน่เลย มา เฮ้ยหรือมันออกวะ อันแน่ มึงอ้อมทำไม เฮ้ย มันมาแล้วเหรอ อ้าว อีเหี้ยแม่งยิงกูก็ตายบอทเหี้ยอะไรยิงแรงชิบหาย มันเล่นเกมกับเราก่อนนะครับเราก็ต้องเกมมันกลับ เรามันเลื่อนอยู่แล้วอ่ะ เรามันเลื่อนอยู่แล้วไง มันเลื่อนไงเราเลื่อนอย่างนั้นนะครับทุกคน เอาสักน้อย เอาสักน้อย ไป กูโดนบอทยิง เฮ้ยค้าง มาวะ มันก็มาวะ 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 โอ้ยเฮีย ความยาวเลยกู มันเล่นสแนปอะ โอ้โหแม่งจ่อด้วยเฮีย ชอบอะ โอ้ยเฮียแม่งลากยาวเลย โอ้ หัวร้อนมาก ลากยาวเลยอ่ะทุกคน เฮีย ขอจบคลิปแล้วกันแม่งหัวร้อนมาก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊มว่า
If they think I'm a monster.